ขนมข้าวเกรียบกุ้งคาลบี้รสดั้งเดิมกินกับส้มตำยั่วๆจ้า อืม อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับวันนี้ไอก็พาทุกคนอยู่บ้านเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ การอยู่บ้านบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แต่น่าเบื่อแบบนี้ เดี๋ยวเรามาหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะขนมคาลบี้ค่ะบอกได้เลยว่าไอชอบกินมาก เวลาไปเซเวงเซเว่นอย่างเงี้ยชอบซื้อมาติดบ้านไว้ค่ะ เวลาดูทีวีแบบเนี้ยหยิบขึ้นมากินแบบอร่อยเพลินมากเลยค่ะ และสำหรับวันนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินขนมเกรียบกุ้งคาลบี้ค่ะ แต่กินขนมคาลบี้อย่างเดียวมันคงธรรมดาไปเนาะทุกคนว่าไหมทุกคนลองมาแบบช่วยไอคิดหน่อยค่ะว่าขนมคาลบี้แต่ละรสนี่เอามากินกับอะไรถึงจะอร่อย คือเขามีสามรสกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมค่ะรสต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็รสหมึกย่างสาหร่ายค่ะ แต่ละรสกินกับอะไรถึงจะอร่อยทุกคน และตอนนี้ขนมเกรียบกุ้งคาลบี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยค่ะทุกคนค่ะ ก็คือปกติไอซ์ซื้อมาซองละ ยี่สิบ บาทค่ะ แต่ตอนนี้เฉพาะรุ่นซองโปรโมชั่นนะคะ รับฟรีสิทธิ์แลกโค้ดส่วนลดจาก LINE MAN มูลค่า สิบ บาทค่ะสำหรับซองรุ่นโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าใกล้บ้านค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นรุ่นรับฟรีสิทธิ์แลกโค้ดส่วนลด สิบ บาทจาก LINE MAN นะคะ ไม่มียอดขั้นต่ำในการสั่งซื้อค่ะทุกคนค่ะ ก็คือ หนึ่ง โค้ดส่วนลดต่อหนึ่งบิลการสั่งซื้อค่ะสำหรับวิธีรับส่วนลดจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวไอจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวิธีรับโค้ดส่วนลดก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เพียงแค่เปิดซองขนมคาลบี้ ไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมรสต้มยำกุ้งรสหมึกย่างสาหร่าย หลังจากเปิดซองพบรหัสสิบหลัก สามารถนำไปกรอกในลิงก์ที่ไอให้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์มือถือด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อรับโค้ดส่วนลดผ่าน เอส เอ็ม เอส ค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถสั่งซื้ออาหารอะไรก็ได้ ร้านไหนก็ได้ในแอป LINE MAN ค่ะ ไม่ว่าจะกี่บาทก็ได้ค่ะ แล้วก็นำโค้ดส่วนลดที่ได้ผ่าน เอส เอ็ม เอส ไปกรอกในช่องส่วนลดของแอป LINE MAN ก่อนสั่งซื้ออาหารค่ะ ทุกคนก็จะได้รับส่วนลดทันที สิบ บาทค่ะ อย่าลืมไปกดแลกสิทธิ์เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าสิทธิ์มีจำนวนจำกัดแค่ สี่หมื่น สิทธิ์เท่านั้นค่ะ มูลค่าถึง สี่แสน บาทกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ลงทะเบียนแล้วก็เก็บสิทธิ์ไว้ใช้ยาวๆเลยนะคะ ไม่จำกัดสิทธิ์ต่อผู้ใช้งานค่ะ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศค่ะ เย้ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีแดงรสดั้งเดิมนะคะไอก็จะมากินกับส้มตำค่ะแล้วก็ขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีเขียวรสหมึกย่างสาหร่ายนะคะไอก็จะมากินกับแซลมอนค่ะแล้วก็สำหรับขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีส้มรสต้มยำกุ้งไอก็จะมากินกับน้ำอัดลมเย็นๆชื่นใจค่ะทุกคนค่ะก็คือเป็นมิติใหม่ของการกินขนมคาบี้ไอเอามากินกับอาหารต่างๆค่ะไอคิดว่ามันต้องเข้ากันได้อย่างลงตัวแน่นอนค่ะทุกคนค่ะแต่สำหรับคลิปนี้ไอขออนุญาตใช้มือกินนะคะเพื่ออรรถรสในการกินเนาะทุกคนจะได้แซ่บๆยั่วๆค่ะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ขนมเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีแดงรสดั้งเดิมค่ะทุกคนค่ะ อืมมีกลิ่นหอมค่ะเดี๋ยวไอจะมากินให้ทุกคนดูนะคะไอก็คือจะกินแต่เขาก่อนค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคนค่ะกรอบมากเลยค่ะ อืม เรามากินกับส้มตำกันบ้างค่ะ สำหรับขนมคาบี้รสดั้งเดิมนะคะ ใช้มือแบบยั่วๆเลยค่ะ อืม อืม กินกับผักค่ะ อืม อร่อยกรอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ สำหรับขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ เอามากินกับส้มตำไอรู้สึกว่ามันอร่อยกว่ากินกับแคบหมูอีกนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปเรามากินขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีเขียวรสหมึกย่างสาหร่ายกันค่ะ โอ้ย <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไอจะมากินแต่เขาก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อืม มีกลิ่นหอมของสาหร่ายค่ะ อร่อยกินแต่เขาก็อร่อยแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวเรามาลองกินกับแซลมอนดูค่ะ ใส่แซลมอนลงไป ห่อสาหร่ายแล้วก็ตามด้วยขนมคาบี้ อืม อร่อย เข้ากันมากทุกคน นี่นะคะ ใส่ส้มตำลงไปค่ะ คำใหญ่ๆจุกๆเลยค่ะ ทุกคน คำนี้ไอ้มอบให้กับทุกคนนะคะ อืม สำหรับรสต่อไปนะคะ ก็คือเป็นขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ซองสีส้มรสต้มยำกุ้งค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมากินแต่เขาดูนะคะ อืม กรอบอร่อย อืม คือกลิ่นของเขา คือมี feel เดียวกันกับได้กินต้มยำกุ้งจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมากินกับน้ำอัดลม แบบเย็นๆชื่นใจแล้วค่ะ อืม ชื่นใจค่ะทุกคนค่ะ อืม อร่อยมาก เข้ากันอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยบอกได้เลยว่าขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้แต่ละรสเอามากินกับอาหารยิ่งทำให้อาหารอร่อยเพิ่มมากขึ้นค่ะและขนมข้าวเกรียบกุ้งคาบี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะแบบนี้เลยค่ะรุ่นซองโปรโมชั่นเขาก็จะมีรหัสสิบหลักในซองค่ะสามารถนำไปกรอกในลิงก์ใต้คลิปที่ไอให้ไว้นะคะอย่าลืมกรอกเบอร์มือถือด้วยนะคะเพื่อรับโค้ดส่วนลดจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะแล้วก็นำโค้ดส่วนลดที่ได้ไปกรอกในแอป ไลน์ แมน ก่อนสั่งอาหารนะคะคุณก็จะได้ส่วนลดทันทีสิบบาทค่ะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งร้านค้า แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขนมข้าวเกรียบกุ้งคาลบี้ค่ะ อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า